สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ ที่กรุงเทพนะครับ เราก็อยากจะได้ยินความเห็นของคนกรุงเทพนะครับ ว่าคิดยังไงกับเรื่องยุงกับพวกยุงลายเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปถามเขาเรื่องฟอกทรายอาเบดกันนะครับ พร้อมแล้วก็เชิญเลยครับ
หมุนไปเรื่อยๆนะคะ generator ตัวนี้ก็ยังคงภายในก็บิดเหมือนเดิมค่ะเราก็เลยพัฒนาต่อไป
สวัสดีครับผม แล้วเราก็ได้มาพบกับ หนุ่มชาวกรุงเทพที่เราจะมาสัมภาษณ์กันนะครับ
รูปแบบที่ 6
ใครที่มาสัมภาษณ์
ในรูปแบบที่ 6 นะคะเราจะเปลี่ยนทั้ง generator แล้วก็
ขอถามอะไรหน่อยครับ อยู่กรุงเทพนี่มียุงเยอะไหมครับ
รูปแบบการหมุนค่ะ generator เรากลับมาใช้ generator
แทบไม่ค่อยโดนเลยครับโดนกัด
ยังไม่เคยเจอยุง
คือไดนาโมจักรยาน
เจอ
อ๋อ
จำนวน 3 ตัวค่ะ
เจอ
แล้วก็ใช้
แล้ววิธีกำจัดยุงในสไตล์คุณนี่เป็นยังไงเหรอครับ
การรูปแบบการหมุนโดยอาศัยล้อค่ะ
ตบอย่างเดียวครับ
เมื่อเราหมุนเก้าอี้หมุนนะคะ
อ๋อ แล้วคุณรู้จักทรายอาเบสไหมครับ
ล้อที่เราใช้จะเป็นคู่เล่จากการพัฒนา
รู้รู้จักครับ
ทรายอาเบส
ในรูปแบบที่ 2ค่ะนำมาติดเข้ากับแกนหมุนของเก้าอี้
โอเคครับคนนี้เขารู้จักทรายอาเบสไหมครับ
และเมื่อเราหมุนเก้า
แล้วรู้จัก ไอเบสไหมครับ
คู่เล่ก็จะหมุนด้วย แล้วก็ไปหมุนไดนาโมทั้ง 3 ตัวพร้อม
ไม่อะครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับที่ให้
กันค่ะแล้วก็ปริมาณกระแสไฟฟ้าเพียงพอสำหรับค่ะ ใช้สายจำนวน
คำตอบกับเรานะครับแล้วเจอกันครั้งต่อไปครับ
2 ก้อนค่ะ น่าสนใจ